สบายดีสวัสดีทุกคนบัวอยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศที่รับชมที่เมืองบัวเด้อเพื่อนพี่น้อง ตอนนี้บัวก็ลงจากรถพี่อายแล้วแล้วเนาะก็จะไปอะไรแหละพี่น้องบัวจะไปงานสวนเนาะไปกินแกงหน่อไม้หรือไปลินคนบ้านเดียวกันอยู่งานสวนเพื่อนพี่น้องเนาะก็จะนั่งรถมี่เพื่อนพี่น้องเนาะนั่งรถมี่ไปนั่นเองจ้ะไปทุกคนเนาะก่อนเบิ่งส้มกะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ในเด้อทุกคนเนาะเราคนก็หัวหล่อทุกคน ถ้ามาทดสอบนั่นเองจากพี่น้องน้องแหละถ้าอยาก support บัวก็อย่าลืมมาโฆษณาให้สบัวนำเด้อพี่น้อง ทุกคนเฮาก็ขึ้นรถเลยเนาะ โอ้ เกือบเกือบปากถิ่มเลยพี่น้อง เฮาก็ขึ้นรถมีเรียบร้อย โอ้รถเยอะ กี่บาท คนละเท่าไหร่นะ
สิบสอง
อ๋อคนละสิบสองบาท
สามคน
สามคน ไปเราก็ตะลุยกัน นะขอดูบิลหน่อย คนเราก็จะมาดูบิลกัน มันโอ้มันไม่เห็นนะ โอเค โห เส้นทางเราก็มุ่งหน้าเข้าไป ปทุมธานี ในเมืองหน่อยนะทุกคน มันก็จะสั้นๆในเด้อทุกคนเพราะว่า เฮานั่งรถเมล์เนาะมันงาใหญ่มันก็เลยแบบสั้นๆจักหน่อยก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้อง นี่ปทุมธานีสามโค้ง เทศบาลตำบลบ้านกลาง โอ้สะพานลอย อันนี้สะพานเขาเลี้ยว เส้นทางดีมาก ตอนเย็นยศรถมันจะเยอะหน่อยเด้อพี่น้องเลย มืดเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตก โอ้เส้นทางกว้างมากเลย อ่ามีมีคนลงแล้ว คนลงอันนี้เป็นกี่แยกนี่เยอะมากเลย ทางแยก หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแยก ตอนนี้คิดว่าเราน่าจะ ข้าม น้ำเจ้าพระยาคลองเนาะ มันเป็นน้ำเจ้าพระยาเออไม่ใช่คลองดิทุกคนเป็นน้ำเจ้าพระยาหรือแม่น้ำใหญ่ สะพานเนาะขึ้นสะพาน โอ้ สูงมาก ทางดีมาก เดี๋ยวจะให้ดูนะทุกคน ว้าว อ่ะก็ลุยต่อ เราน่าจะ ใกล้แล้วแหละทุกคนมันใกล้แล้ว ใกล้จะถึง เราลงรถเมล์น่าจะลงตรงแถวโลตัสแล้วก็ไปขึ้น ขึ้นวิน นั่งวินไป อีก ต่อ แถวนี้ทางโล่งหน่อย รถเลยไปง่ายหน่อย รถทัวร์ให้พี่น้องคันใหญ่มาก โอ้รถติดไฟแดงเรียง กันเป็นแถวเลย
ลงโลตัส
โอ้ หลายโค้งหลายโค้ง เอ้ยจะล่วงจะล่วง จะล่วง <laughs> เราก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว เช โอ้มีคนลงอีกแล้วทุกคน
มีรถเยอะวิ่งเยอะคนนั่งรถเมล์นี่แหละ
เนาะ สะดวกสะดวกสบายสุดแล้วทุกคนที่ไทยเพราะว่ามีรถให้บริการเยอะ ไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่รถเมล์รถวินมอเตอร์ไซค์รถตู้รถทัวร์ รถหลายๆอย่าง แล้วแต่ เราอยาก
ในหมู่บ้าน
ให้ใช้บริการเนาะแล้วแต่เราอยากใช้บริการ
ออกทางมา ไป
โอ้ใกล้แล้ว
รถติดเยอะ มานี่ดีกว่า
โอ้ร้านนี้อะไรทำไมเปิดไฟสว่างเนี่ยคาเฟ่
ไม่อันตราย
ค่อยเดินข้าง
นานๆมาทีเหมือนกัน
มักจะไปแมคโคร
เปิดไทยนะเข้าครั้งหนึ่งตรงสามแยก ว่าโลตัสน้อยรถ
โอ้ทางแยกทุกคนไฟแดงติด
ส่วนมากจะไปแมคโคร
คนขับรถไปมาเยอะมาก
ไปแมคโครแมคโครจะจะเกิดเกิดจบ
คนนั่งเต็ม ทุกคน ใช้บริการกัน
โลตัสค่ะ
ถึงโลตัสแล้วไป เราอยู่ข้างหน้าเรานั่งก่อน เตรียมตัวลงแล้วทุกคน ถึง ถึงที่เราลงแล้ว โอ้โหแท็กซี่มารอรับคนโลตัสเยอะมาก
บันไดนะคะดูบันได
โอเคเพื่อนพี่น้องไป เราก็ มาถึงโลตัสทุกคนเนาะ
ไปวินมอเตอร์ไซค์พวก
เราก็จะนั่งวินไปใช่ไหม
เดี๋ยวได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอีกอ่ะ
โหทุกคน เขาทำมานั่นโอ้โห เยอะมาก อันนี้คือใกล้ๆแถวโลตัสเนาะ สวยงามมาก โอ้โห ทุกคนประเทศไทยมีทั้งวินเยอะมากและก็แท็กซี่ตรงหน้าโลตัสแบบเพียบเลย ตอนนี้บัวก็จะหาวินนะทุกคนนั่งไปงานสวนต่อนั่นเอง เราก็เลือกอยู่เนาะก็ทุกคนคลิปนี้ก็ยาวแล้วนะพ่อแม่พี่น้องเนาะบัวก็จะตัดเป็นคลิปๆให้ท่านผู้ชมดูเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้บัวก็จะจบไปเพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณทุกคนเนาะที่เขามารับชมบัวนั่นเองจากพี่น้องสบายดีสวัสดี